นายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ย้ำเรื่องนี้ฮะเรื่อง
ค่ะ
MOU Rare Earth ตอบคำถามว่ายังไง
MOU ที่เซ็นเนี่ยก็ไม่ได้เป็น สิ่งที่มีความน่าวิตกกังวลใดๆอย่างที่หลายๆคนคิดเลย มันเป็นการลงนามว่าในกรณีที่ทุกวันนี้เนี่ยมันยังมีแร่ธาตุต่างๆมากมายนะครับที่สามารถนำไปผลิตเป็นสินค้าลดต้นทุนแล้วก็สามารถทำให้เกิดประสิทธิภาพเพิ่ม คุณภาพของสินค้าได้ถ้าประเทศไทยนะครับเกิดวันวันไหนซึ่งตอนนี้เรายังไม่ได้ลงไป ดูเรื่องนี้อย่างเต็มที่แต่ถ้าเกิดมันมีเรื่องของแร่หายากอะไรขึ้นมาแล้วมันสอดคล้องกับความต้องการของตลาดโลกในอนาคตเนี่ยสหรัฐก็อยากจะขอมีส่วนร่วมในการมาร่วมพัฒนาร่วมพัฒนานะ นะซึ่งประเทศไทยเราก็ต้องยินดีสิเพราะว่า ของที่เรามีอยู่แล้วเรายังไม่ได้พัฒนามันขึ้นมาแล้วองค์ความรู้เราก็ยังมีไม่พอเราก็ต้องแสวงหาคนที่มีเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ามาแต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ยังมีการระบุไว้อย่างชัดเจนใน MOU ว่าทุกอย่างจะต้องอยู่ภายใต้ความเป็นธรรมนะภายใต้หลักธรรมาภิบาลแล้วก็ภายใต้กฎระเบียบกฎหมายของไทยไม่ผิดต่อหลักรัฐธรรมนูญซึ่งเงื่อนไขอย่างนี้ก็เป็นเงื่อนไขทั่วไปที่เขายอมรับได้
ผู้สื่อข่าวยังถามต่อนะครับว่า หลายคนมีความกังวลกับการลงนามครั้งนี้ นายกตอบเพิ่มเติมว่ายังไง
คนมองว่ามันอาจจะเป็นการเสียเปรียบหรือเปล่า
แต่ที่ อ่านหรือยัง ต้องถามว่าอ่านหรือยัง คืออย่าไปฟังแต่หัวข้อแล้วก็ที่เอาวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วเนื้อหาใน MOU เนี่ยวัตถุประสงค์หลักคือแสวงหาความร่วมมือด้วยกันเมื่อมีความร่วมมือแล้วก็ต้องปฏิบัติตามข้อกฎหมายของประเทศไทยและ ไม่เป็นการจำกัดให้ทั้งสองฝ่าย นะครับเปิดโอกาสที่จะไปหาความร่วมมืออื่นๆกับ ประเทศอื่นๆและที่สำคัญที่สุดก็คือไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายเมื่อถึงเวลาอันควรดูแล้วมันไม่มีประโยชน์ที่จะเดินหน้ากันต่อไปคู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็สามารถที่จะ terminate ที่จะยกเลิกบันทึกข้อตกลงนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องได้รับการยินยอมจากอีกฝ่ายหนึ่งคำว่า MOU เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นบันทึกความเข้าใจเข้าใจกันอย่างนี้แต่ไม่ได้ผูกพันอะไรถ้าวันหนึ่งเข้าใจเป็นอย่างอื่น ก็เลิกแล้วต่อกันเพราะถ้าจะทำให้มันเข้มข้นยิ่งกว่านี้มันต้องเป็น agreement ไม่ใช่ understanding ต้องเป็น agreement หรือแม้กระทั่งเป็น contract หรือเป็น treaty เป็นสนธิสัญญาที่มัน มีความผูกมัดผูกพันในทางกฎหมายนะครับมากกว่า
แล้วนายกก็อธิบายฮะว่ากับสหรัฐเนี่ย การลงนาม MOU มันเป็นการพยายามฟื้นฟูความสัมพันธ์ ของคนที่ห่างกันไปสักพักหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรน่าห่วง ผมมองว่าในในเรื่องของการเซ็น MOU เรื่องแร่หายากหรือ rare earth เนี่ยน่าจะเป็นเพียงการความพยายามที่จะฟื้นฟูคนที่ ห่างกันไปสักพักหนึ่งให้มีความใกล้ชิดเพิ่มมากขึ้น เป็นเหมือนกับเป็นตัวจุดประกายที่จะทำให้นำไปสู่การพูดคุยเรื่องอื่นๆ ซึ่งเมื่อเราลงนามในปฏิญญาแสวงหาสันติภาพกับกัมพูชา แล้วต่อมาด้วย MOU ของเรื่องแร่เอิร์ธสิ่งต่อไปที่เราจะพูดกับสหรัฐ ซึ่งเราก็น่าเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับประเทศไทยก็คือเรื่องเงื่อนไขของข้อตกลงทางการค้าที่ทางกระทรวงพาณิชย์กำลังเจรจากับทางผู้แทนการค้าของสหรัฐอยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะสามารถนำไปสู่ อย่างผมเจอท่านประธานาธิบดีทรัมป์เมื่อลงนามสัญญาผมก็บอกขอให้ท่านได้ช่วยพิจารณาสนับสนุน ที่จะทำให้เรื่องภาษีเนี่ยถ้าสามารถลดลงมาอีกได้ไหมถ้าลดได้ก็จะเป็นพระคุณนะครับ เป็นการตอบแทนความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมาของของทั้งสองประเทศ มันก็ไม่มีอะไรที่เสียหายนะครับ สร้างความรู้สึกที่ดีต่อกัน
คือถ้าได้ตามที่นายกพูดเนี่ย
ค่ะ
ลดภาษีลงไปได้อีกจาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะ อันนี้ก็จะถือเป็นผลดีแต่ฝั่งไทยได้อะไรตอนนี้
อา ค่ะ
ยังไม่ชัดไง
อืม
มีแต่สหรัฐไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ของเขาว่านี่คือ framework ที่จะคุย
ค่ะ
ก็จะลงนามกันได้จริงๆเนี่ยภายในปลายปีนี้
ค่ะ